สวัสดีครับช่อง nai noi ผมพาทุกท่านมาชมทะเลครับทะเลที่จังหวัดจันทบุรี อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ ที่นี่ที่เขาเรียกว่าอ่าวยางครับ พาทุกท่านมาชมทะเลกัน เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง nai noi ด้วยนะครับ ด้านนี้ ครับโอ้ร้านอาหารมีลิงครับลิง มีลิงอยู่ตัวหนึ่งครับ แน่ มา นั่งบนหลังคาร้านอาหาร โอ้โห สบายใจเฉิบเลยครับ ครับ มาดูวิวทิวทัศน์ กันครับนี่มีเด็กเล่นน้ำทะเล ชายทะเล ฟังเสียงคลื่น กระทบฝั่ง สบายสบายยามเย็นครับ ฟังแล้วสบายใจเย็นดีครับ โอ้ ครับอือหือ เล่น ทรายกัน อย่างไรอย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง nai noi ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ